สวัสดีครับ ผมคือไมค์วิเศษครับ ใครร้อง ใครได้จับจำจะต้องร้องเพลงอย่างเดียวเลยพูดปกติไม่ได้ ต้องร้องเป็นเพลงครับ ฮัลโหล
Are you sure?
โอเคหรอกพ่อฟ้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ให้เธอได้กินใส่ใจได้แค่มองเธอมองได้ทั้งฟ้าฝนเทลงมาเทลงมา
มาเทลงมาให้หน้าตูพองตาตูพองตาตูพองสวัสดีครับ วันนี้พี่ฌรจะมาแนะนำ
ไม่วิเศษ
ไมค์วิเศษนะครับ มันวิเศษตรงที่เราเอาไปยื่นให้ใคร คนคนนั้นต้องร้องเพลงใส่ไมค์ไหนไหนคนแรกคนแรกก็คือพี่ฌรนั่นเอง
Now I know my A B C ไม่ใช่วันเธอเป็นวันนี้
โอเค คนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันสิว่าโดนไมค์วิเศษแล้วเขาจะร้องเพลงอะไรนะ สวัสดีครับ ผมคือไมค์วิเศษครับ ใครร้อง ใครได้จับจำจะต้องร้องเพลงอย่างเดียวเลยพูดปกติไม่ได้ ต้องร้องเป็นเพลงครับ อยากเอาไปยื่นให้ใครพี่ฌรยื่นเลยโกเบนโกเบนหรือมามาดิ เอ้ามีคนวิ่งหนี มีคนวิ่งหนี มาเลยครับโกเบนครับ
ร้องเพลงหนึ่งเพลง
โอเคครับยื่นเลยครับ
หนึ่งเพลงเลยเหรอแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งไอ้นี่ได้ไหม
อุ๊ย เวลาเวลา
มันไม่มีเสียงอ่ะ
เวลาเอาปากเข้าไปต้องร้องเป็นเพลงเลยครับ
มันไม่มีเสียงอะน้องฌรทำไง
ฮัลโหล ฮัลโหล
We will we will rock you
มาเนี่ย มาเน่ มาเน่ นี่
ฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย มา
Old MacDonald had a farm E I E I O
คนต่อไปที่จะได้ไมค์วิเศษ คนนั้นคือ เอามามาโดนมามา
ทำไมมันไม่ดังแค่เพราะว่า
มา เฮ้ยป๊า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 ไมค์วิเศษครับใบใบนี้พิเศษตรงที่ว่าต้องร้องเพลงเท่านั้น
Eating sugar. ตอบด้วย Are you sure?
ต้องร้องเพลงไม่ออก
Open your mouth.
ไปไหนต่อ ไปไหนครับ ไหน อ่า อ่า คนนี้ต้องโดนแหละ คนนี้ต้องโดนแล้วแหละ คนนี้ต้องโดนไมค์พิเศษแล้วแหละ ไม่งั้นโดนหลายรอบนะวนหลายรอบนะ
โอเคหรอกพ่อฟ้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ให้เธอได้กิน
เออ
กินของค่ะ
เออ ขอบคุณครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดีดเลยดีดเลยเอ้ยมีมี เฮ้ย มาเลยมาเลยคนนี้คนนี้ต้องร้องเพลงที่เป็นตลาดอาเซียนนะครับห้ามร้องเพลงไทย
ร้องเพลงอะไรดีคะ
เพลงอะไรดีไปบอกพี่เอียมแล้ว
ร้องเพลงอะไรดีคะ
เพลงอะไรดีครับ
อ่ะน้องน้องเธอน้องเธอร้องให้พี่ยังฟัง
ไม่น้องจะลองแล้ว
น้องชอนจะเต้นเหรอ อ่าน้องชอนโหวตเพลงอะไรขอเพลงอะไร ใส่ใจได้แต่มองหรือว่าอยากเป็นลูกเขย
ใจได้แต่มอง
อ่าใส่ใจได้แต่มองพี่แอม ไปยืนข้างพี่แอมเลย
ใส่ใจได้แค่มองแต่มองได้ทั้งฟ้า
โอ้โหดีดมากครับ เอ้ยน้องชอนยื่นไมค์เปล่ายื่นไมค์วิเศษเปล่า
โอ้
โอ้ ถ้าคุณได้ไมค์คุณจะร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงอะไรฝนเทลงมาเทลงมา
มาเทลงมาไอ้หน้าตูพองตาตูพองตาตูพอง เอาไปต่อครับ เฮ้ยเฮ้ยนี่ สวัสดีค่ะอันนี้คือไวไมค์วิเศษนะครับใครได้ถือต้องร้องเพลงเออ กดตรงรูปไมค์ครับ
ตรงตรงนี้เลย
โอเค
ร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงเลยครับ
เพลงอะไรดีอ่ะ
เพลงชาติเพลงชาติ
ชาติอ่ะบอก
ใช่ไม่ใช่เอาเพลง
เอาเพลงอะไร
เลือกไหน
ลูกเขยอยากเป็นลูกเขย
เฮ้ยของพ่อแม่เจ้า
เป็นลูกเขย
ร้องไม่เป็น
เป็นเขา
อยากเป็นผู้เฒ่าผู้แก่กับนาง
เก่งมาร้องมาเต้นเร็ว อ่ะนะคะ โอ้เจ็บขา
<coughs> อ่ะ ไปครับ
เต้พ่อ
ผิดพลาดผิดพลาด อย่าคิดว่าจะรอดนะครับ
เอาร้องช่วยกันคอนเสิร์ตหน้าฉันเอาร้องช่วยพร้อมกันที่ไหนก็ได้เอาเต้นด้วยกันออกมาตามใจเธอสนุกใช่ไหม
เก้าเจ็ด
ฉันก็สนุกเหมือนกัน
เย้ พี่นวล ไมค์วิเศษครับใครรับไปต้องร้องเพลงครับ โอ้โห
โดได้มีโดเลย
โดเรมีโดเรมีซอลลาลูกข้อเวลา
โอเค
เฮ้ย มา เฮ้ยโกอุ้ยไม่ได้ร้องนี่หว่า โกต้องร้องปะ ต้องร้องด้วยอ่ะงั้นนั้นโกเบนถือถือกล้อง ใจได้แต่มองใจมองได้ทั้งตา กินแกงหน่อไม้สีพาไปเลี้ยงควาย ไหลพาไปไถนา และ
อายขอสัญญา
ว่าจะมีเพียงแค่น้องนะ และเข้ามาหากัน เออ โอเค
จะบอกสัญญาจะมาเท
ให้เจ้าเสียน้ำตา
เจ็บ
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือคนที่ผ่านมา
จะมีเพียงแค่คนเดียว
ตลอดเลย อยากให้เจ้านะหันมาแน
แน
มกัน
มาแนมกัน
หันมาแนมกัน บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ฌรนะครับ